สวัสดีครับทุกคนนะครับอยู่กับผมซีซี ในช่อง noobstory นะครับก็เรามาดูอัปเดตใหม่ของเกมปลูกผักกันหน่อยแล้วกันนะครับมีอัปเดตใหม่เข้ามาแล้วก็ถือว่าเดี๋ยวจะสรุปอัปเดตให้เลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะอีเวนต์แรกนะครับก็คืออีเวนต์ตอนกลางคืนนะครับตอนกลางคืนเนี่ยจะทำให้ พืชพันธุ์ในสวนของเราเนี่ยติดสถานะ Moonlit นะครับตอนกลางคืนจะอยู่ประมาณ10นาทีนะทุกคนนะครับเมื่อมันเกิดสถานะตอนกลางคืนเนี่ยมันจะทำให้พืชพันธุ์เราเป็นแบบนี้เว้ยทุกคนนี่ เห็นไหมมันจะมีแสงออร่าดำๆนะครับติดอยู่ที่พืชของเรานะครับนี่เห็นไหม อันนี้ดำๆเลยลูกใหญ่เห็นชัดๆเลยนะครับนี่นะครับเนี่ยเห็นไหมจะมีออร่าเลยนะครับ มันจะเขียนว่า Moonlit เลยนะครับอ่ะฮะ แล้วพืชพันธุ์ที่ Moonlit จะได้ยังไงใช่ไหมอย่างที่บอกจะได้ยังไงถึงจะได้ Moonlit นะครับก็คือต้องรอให้ตอนกลางคืนแล้วก็กลางคืนเนี่ยจะดูยังไง มันถึงจะใกล้กลางคืนนะครับง่ายๆเลยก็คือตรงนี้นะครับเดินมาตรงนี้เลยเห็นไหม เหลืออีก25นาทีนะครับกลางคืนถึงจะมาถึงเนาะเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมคือปลูกผักพวกนี้ครับพวกแครอทพวกดอกไม้พวกนี้ครับ พวกอะไรก็ได้ครับที่ปลูกง่ายๆนะครับให้มันเยอะๆให้มันเต็มๆสวนนะครับมันจะได้ มีโอกาส ติดสถานะ Moonlit แบบนี้นะครับได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะไม่ได้ว่าง่ายขึ้นคือเพิ่มโอกาสดีกว่านะครับยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับส่วนอัปเดตที่2นะครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับพวก พืชพันธุ์ในสวนของเรานะครับที่ติดสถานะ Moonlit นั่นเองทุกคนก็เดินมาตรงนี้เลยครับ นี่ตรงนี้นะฮะ ก็ เนี่ยครับตรงนี้นะครับเจ้านกฮูกตัวนี้เห็นไหมมันต้องการ ของที่ติดสถานะ Moonlit นะครับถ้าให้เขากิน10ชิ้นเนี่ยเราจะสามารถได้ตัวเม่น ของรางวัลนะครับก็คลิกดูตรงนี้ได้เลยทุกคนตรงนี้นะครับเห็นไหม10ชิ้นได้เม่นนะครับ20ชิ้นได้เมล็ดพันธุ์นะครับแล้วก็40ชิ้นได้กระทาเซรามูน70 <laughs> ชิ้นได้ไข่นะครับแล้วก็ลงมาล่างสุดนะครับ530ชิ้น เราจะได้เจ้านกฮูกนั่นเอง ถ้าดูของรางวัลเขาดีๆแล้วเนี่ย เห็นไหมได้ไข่เยอะอยู่นะทุกคน น่าทำอยู่นะครับอีเวนต์นี้น่าทำอยู่นะฮะเดี๋ยวเรามาลองให้อาหารเจ้านกฮูกเลยแล้วกันนะฮะตัวนี้ กินเข้าไปเจ้านกฮูก ปั๊บกินไปแล้วนั่นเฮ้ยได้3เลยเหรอ ไม่ใช่1ต่อ1เหรอ หรือเพราะว่ามันติดสถานะเยอะคงไม่เกี่ยวกระมังลองให้ดูอีกนิดนึง ลองให้ดูอีกครับ ปั๊บได้เท่าไหร่หรือว่ามันสุ่ม ได้3เหมือนกันทุกคนเฮ้ยก็คิดว่า1ต่อ1ถ้า1ต่อ1มันน่าจะยากอยู่นะ อันนี้มันติดสถานะ2ใช่ไหมมี Moonlight กับ Frost นะครับตัวนี้ลองกินดูสิ ฮะ ให้เขากินนะครับ โอ้หรือว่ามันอยู่ที่สถานะด้วยทุกคน โอ้ตัวนี้น่าเสียดายว่ะ ตัวนี้8ล้านเลยนะเช็คราคาก่อน จะให้เจ้านกฮูกกินตัวนี้ก็เสียดายนะตัวนี้8ล้านเลยนะทุกคน แม่8ล้าน <laughs> ตัวนี้ติดสถานะ Moonlight นะครับติดน้ำด้วยแล้วก็ติดช็อคด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สถานะกับผลเนี่ยมันเกี่ยวไหม นี่ครับมา ไอ้ติดหัวใจไว้อยู่ ปั๊บ ให้กินเข้าไป ขึ้นมาเท่าไหร่ดูนะทุกคนอุ้ย ขึ้น5เลยอะ มันเยอะมากทุกคน อ๋อมันผลมันใหญ่ด้วยหรือเปล่านะครับผลมันใหญ่ด้วยหรือเปล่า ประมาณว่าผลใหญ่ด้วย แล้วก็ ติดสถานะเยอะด้วยใช่ไหม เอออันนี้น่าจะเกี่ยวนะครับน่าจะเกี่ยวน่าจะเกี่ยวนี่เราได้มาแล้วเจ้าเม่นน้อย <laughs> เจ้าเม่นน้อยเจ้าเม่นน้อยนะครับได้มาละได้มาละ เดี๋ยวต่อไปคือ โอ้โหดูดิทุกคน เออคุ้มค่าครับ 8M 8M คุ้มค่า 8M คุ้มค่าเด้งมาเยอะเลยนะครับต่อไปแล้วก็ จะได้เมล็ดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู อัปเดตที่3นะครับก็คือ ของขายในร้านนะฮะอ่ะ มันจะมีเมล็ดใหม่เข้ามาใช่ไหมเนี่ยเมล็ดโกโก้แล้วก็จะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามาครับ ตัวนี้ประแจ เอาไว้สำหรับวาร์ปนะครับวาร์ปไปทางนู้น เนาะกดใช้ยังไง กดใช้ได้ไหม เห็นไหม เดี๋ยว กดประแจขึ้นมาปั๊บแล้วกดคลิกหนึ่งทีปั๊บมันเด้งมานี่เลยทุกคนนะฮะคุย ซื้อได้เลยนี่แบบนี้เลยนะฮะก็ซื้อบัวรดน้ำไป แล้วก็นี่ครับมันมีขายอยู่ อันละ 150,000 นะฮะ <laughs> ใครที่ขี้เกียจเดินก็กดซื้อประแจมาใช้ได้นะฮะแล้วก็มีตัวนี้นะครับเอาไว้ล็อกพืชผลในสวนของเรานั่นเอง ประมาณว่า ไม่อยากให้ใครขโมย ผลชิ้นนี้นะครับก็ เอาออกมาใช้ได้ทุกคนเนี่ย เดี๋ยวลองใช้ดิ ล็อกได้ไหม นี่ไงแค่นี้เลยนะครับล็อกแล้ว มันล็อกแล้ว มันล็อกแล้วทุกคนอันไหนที่ล็อกคือมันจะติดหัวใจเลยนะครับเนี่ยฮะ แล้วถ้าเราจะปลดล็อกอะ ปลดล็อกได้ปะ ปลดล็อกไงอะพี่ชาย อ่ะฮะเราต้องถือกุญแจด้วยนะครับต้องใช้กุญแจด้วยอ่ะเรามีอยู่58ชิ้นนะครับลองล็อกมะม่วง ปั๊บ เหลือ57เราต้องปลดล็อกด้วยกุญแจอีกทีหนึ่งนะครับปั๊บเหลือ56เออ ดีถือว่าดีนะครับแต่ว่าแพงมากทุกคนแพงมาก จะล็อกอะไรก็ คิดดูนิดนึงคิดดูดีๆนะครับเพราะว่า มันแพงมากดูดิ1ชิ้นนะครับ20ล้าน1ชิ้น20ล้านแต่ใช้ได้20ครั้งนะฮะ อ่ะประมาณนี้แล้วก็อัปเดตต่อไปนะครับคืออัปเดตสวนเรานั่นเองทุกคนก็กดเข้ามาที่ shop ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เนี่ยฮะมันจะอยู่ตรงนี้ อ่ะเลื่อนลงมาหน่อยเห็นไหมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเราสามารถเพิ่มสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้เลยนะครับโดยกด ตัวนี้นั่นเอง นะฮะมันต้องการสัตว์เลี้ยงที่มีอายุ20ปีนะครับซึ่งเรามี27ปีก็คือเจ้าหนอนนั่นเองถ้ากดไปปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย สามารถเลี้ยงสัตว์เพิ่มได้อีก1ตัวในสวนนะครับปกติเราเลี้ยงได้3ใช่ไหมถ้าเรากดตรงนี้เพิ่มเข้าไปเนี่ย มันจะกลายเป็น4ทุกคนเหมือนกันครับเจ้าไข่นี่ก็คือเจ้าไข่ใช่ไหมปกติเราจะวางไข่ในสวนได้3ฟองใช่ไหมครับแต่ถ้าเรากดเพิ่มเข้าไปเนี่ย มันจะกลายเป็น4ฟองนะครับแต่สิ่งที่สำคัญนะพี่ว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้มากกว่านะฮะในการ วางสัตว์เลี้ยงนะครับแต่ว่ามันต้องใช้ สัตว์ที่มีอายุ20ปีนะครับถ้ากดวางไปเนี่ยไม่รู้ว่ามันเอาออกได้หรือเปล่านะทุกคนพี่ก็เลยแบบว่า ยังไม่กล้ากดนะฮะเดี๋ยวรอให้เจ้าวัวเนี่ยอายุครบ20ปีก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอาเจ้าวัวมาวางแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูช็อตกลางคืนกันหน่อยดีกว่าทุกคนก็คือช็อตที่เกิด moonlight นะครับว่าจะมีปรากฏการณ์อะไรบ้างนะครับ มาครับนี่ก็คือไฮไลท์ในช่วงเกิดปรากฏการณ์ moonlight นะครับช่วงกลางคืนนั่นเองแล้วก็ มันเป็นกลางคืนที่มีฟ้าฝนคะนองติดฟ้าผ่าด้วยทุกคนเอาแล้วฮะแคนตัสทองเราว่าไงพี่ชาย รออยู่ฟ้าผ่าลงมาสักทีแคนตัสทองรอนานละนะฮะ แล้วก็นั่นไงทุกคนเอาเรื่องกระบองเพชรทองของเรานะฮะลูกแคนตัสเรานะฮะ แคนตัสโกเราติดฟ้าผ่าแล้วทุกคนมันจะเท่าไหร่วะเนี่ยลูกนี้ <laughs> เอาทางนู้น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  ทางนู้นไล่อีกไล่หนึ่งไอดีไก่ครับมะม่วงมะม่วง มะม่วงเม็ดโตนะครับติดฟ้าผ่าไปแล้ว แล้วก็อะไรอีก นี่ไงเฮ้ย โดนฟ้าผ่าอีกว่าทุกคนลูกแคนตัสธรรมดานะครับโดนฟ้าผ่าติดฟ้าผ่าไปด้วย แล้วก็ลูกนี้นะครับไอแคนตัสธรรมดาเนี่ยมันติด ผล มันติดสถานะ moonlit ด้วยนะครับคือพี่จะบอกว่า อะไรนะครับผลอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันลูกใหญ่นะครับแล้วติดสถานะเยอะๆนะครับ อย่างเช่นติดช็อคด้วยติดน้ำด้วยหรือติด frost ด้วยนะครับแล้วสุดท้ายมันไปติด moonlit เนี่ย เอาไปให้เจ้านกฮูกกินนะครับ มันจะได้แต้มเยอะมากไอ้นี้พี่ไปลองมาแล้วนะฮะ ก็เอามาบอกทิ้งท้ายในคลิปเลยก็แล้วกันเพราะว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปที่พี่อัดเอาไว้ตอนติดสถานะ moonlight ยังไม่ได้ลองอะไรมากมายนะครับแต่ทีเนี้ย พอไปลองแล้วอ่ะ จากหลายๆ ID นะครับรู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องนะกับการที่ พืชพันธุ์ในสวนของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการติดน้ำติดฟอสนะครับหรือว่า ติดช็อคแล้วก็สุดท้ายคือติด Moonlit ใช่ไหมแล้วก็เอาไปให้เจ้านกฮูกกินเนี่ยมันก็จะได้ แต้มที่มากขึ้นนะครับ ทุกคนก็ ประมาณนี้เราก็พลาดไปหลายอย่างนะครับก็คือผลไม้หรือว่าพืชพันธุ์ อื่นๆเนี่ยที่มันติดหลายๆสถานะเราก็รีบไปเก็บไง ถ้ารอกลางคืนมานะครับมันมีโอกาสติด Moonlit แล้วเราค่อยเอาไปให้เจ้านกฮูกกินเนี่ยก็ น่าจะดีเลยแหละน่าจะได้หลายแต้มนะครับ500กว่าแต้มใช่ไหม500กว่าแต้มบอกเลยว่าง่ายมากนะครับทำไม่ยากเลยนะครับสำหรับกิจกรรมรอบนี้เนาะ ก็ได้ดอกไม้มานะครับได้ดอกนี้มาติดมา1ดอกแล้วแล้วก็มีอย่างอื่นอีกปะแครอทไม่ติดเลยนะฮะ องุ่นติดแต่ช็อกนะครับแล้วก็แอปเปิลไม่มีใช่ไหมแอปเปิลไม่มีเลย แบมโบไผ่ฮะไผ่รู้สึกจะติดอยู่ปะมีดำๆอยู่ปะเห็นเมื่อกี้ แต่มันว่ามันถี่กันเกินนะครับก็เลยมองไม่ค่อยเห็นอ่ะเดี๋ยวเราดูมะม่วงดิ มะม่วงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ <laughs> ในต้นมะม่วงเชอรี่ก็ไม่มีว่ะทุกคน เฮ้ยได้น้อยเกิน แต่ว่ามันอยู่ใน10นาทีนะครับ10นาทีอันนี้ยังไม่จบทุกคน10นาทีอาจจะได้สัก ชิ้น2ชิ้นก็ไม่น่าเกลียดนะสำหรับการติดสถานะ Moonlit นะฮะ มีอะไรมาขายโกโก้ไม่มาขายนะฮะ ไม่มีผลอะไรน่าสนใจเลยไหนแวะมาดูสวนเด็กหน่อยดิ อันนี้สวนไอดีไก่นะครับดูเป็นไงมะม่วงลูกเบลเลอร์เลยทุกคนลูกนี้เกือบ80โลนะครับแน่นอน เพราะว่าเก็บมาแล้ว <laughs> รีบเก็บอ่ะจริงๆถ้ารอให้มันติดสถานะ Moonlit นะครับเอาไปให้เจ้านกฮูกกินอ่ะบอกเลยโอ้หวานเจี๊ยบ นะฮะแต่ว่าพี่รีบเก็บมานิดนึง อันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะไม่มีอะไรนี่ตรงนี้มีตรงนี้มี นี่ติดช็อคเต็มเลยทุกคนตรงนี้ฮะ เห็นอยู่2ดอกนะครับ เนี่ยอันไหนที่ติด Moonlit แล้วนะครับรอให้มันติดน้ำติดฟอสหน่อยนะครับแล้วก็เอาไปให้เจ้านกฮูกกินนะครับมันก็ได้แต้มเยอะนะครับได้แต้มเยอะขึ้นมาอีก ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากแล้วกันนะฮะ แบมโบไม่ติดอะไรเลยเหรอแบมโบไม่มีติดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะครับสำหรับการอัปเดตในรอบนี้นะครับส่วนโค้ดมาใหม่เดี๋ยวจะแจกไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปก็แล้วกันนะครับใครโชคดีก็มีสิทธิ์ได้ไข่บักด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ